เราต้องไปดูเห็ดละโงกแล้ว
ใช่ เห็ดข้าวแป้งเห็ดข้าวแป้ง งามอยู่ได้เห็ดข้าวแป้งอันนี้ นี่นี่เห็ดดิน เห็ดดินเห็ดเลย โอ้เห็ดย่างอันนี้นะ ไม่เอา ดูเห็ดข้าวแป้งก่อน นี่ข้าวแป้ง เนี่ยสามดอก โอ้ยสี่ดอกนุ่น ดอกเล็กนะ มีอีกไหม ข้างในข้างใน ข้างในข้างใน อะไรวะ ทุกคน มาเห็นเห็ดระโงกเหลืองนะ อุตส่าห์บอกว่าเขาหาหมดละ เสียงปากเสียงคนพูดคุยกัน ไอ้พวกนี้จะเป็นมาจากอะไรนะ รถของมอเกษตร รถโดยสารมอเกษตร แดงทุกคนจะเห็ดก่อเห็ดก่อแดงนี่งามงาม โอ้ยงามขนาดเลย เคเคมาดึง โอ้ยงามงามงาม อือฮะ แก่ไม่เอา เอาดอกนี้ดีกว่าอ่อนกว่า นี่เห็ดแดง เห็ดแดงแต่ว่ามันโดนฝน ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็ดดิน นี่ตรงนู้นก็จะเป็นเห็ดหน้าวัว ไม่รู้อร่อยหรือเปล่าเห็ดหน้าวัวนี่ก็ นี่ไงบาน แต่ก็เอาเหอะได้ ต้องมีการเขี่ยกันเกิดขึ้น ดอก ต้องเขี่ยแบบนี้แบบนี้ นี่อีก น่าจะเขี่ยเจอนะอยู่แถวๆนี้ นี่ เด็ดออก ต้องเอาไม้มาเขี่ย เห็ดอีหยังคือมาแดง <coughs> คือมาแดงคักแท้ให้น้ำหมากโอ้ย เออมีคนเหยียบมันนี่ มีอีกไหม นี่ นี่นี่นี่ เขี่ยกระเด็นกระดอนเลยโอ้ย สีงามขนาดเลย เขี่ยดูอีกทีนึง เขี่ยก่อนเขี่ยก่อน กลับมาเพิ่นมาเห็นนะ จังใดวะ เห็ดแดง นี่เจอแล้วทุกคน อันนี้เราถ้าเขี่ยมันก็จะเห็น สิเห็นนะเพอเวอร์อยู่เห็นไหมนี่ คือมันต้องเขี่ย คุณเนี่ย มันกำลังขึ้น ดูรอยเขี่ยโลดวันนี้เขาเขี่ยมาไว้ปุ๊ นี่เห็นดิบ่เห็นดิบ่อัน นี่กำลังขึ้น เล็กน้อย นี่ ดอกน้อยๆนี่ นี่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 ทุกคนดูนะ นี่ นี่เฉยเลยโอ้ยมีตั้งสองดอกเนี่ย คือคนบ่เห็นกะสิเหยียบหั่นนะ นี่ ดอกงามแท้ นี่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  เดี๋ยวลองมาอีกกัน ต้องเขี่ยจ้ะ ต้องเขี่ยดูเพราะว่า ถ้ามันขึ้นมา นี่นี่มาเห็นแล้วเห็นแล้วนี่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 เห็นแล้ว นี่ต้องเขี่ย นี่เขี่ยไปเมื่อกี้นี่กันนี่ไม่ได้เบิ่งมานี่ อันนี้คือเห็ดน้ำหมากหรือเห็ดแดงเห็ดดินนี่ เสียงมาแซ่บสิกรอบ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 นะ กรอบกรอบแกงแล้วก็กินกรอบกรอบ หาอีกทีนึงก่อนนี่เห็นไหมโอ้ดูเขี่ยสิ กระจัดกระจายเลย มันอยู่ซ่อนอยู่ในใบไม้ อ้าวอันเขี่ยนี่ก็ได้ อันนี้ดอกใหญ่ เห็ดดินดอกใหญ่ ฝนตก อืมอันนี้ก็โอเคนะสมบูรณ์ดี เขี่ยทีนึงก่อน เขี่ยเขี่ยเขี่ย นู่นฝั่งนู้น นี่นี่ฝั่งนี้ก็มีนี่ เห็ดดิน เห็นอีกฝั่งนึง ยังไม่ได้เขี่ยอันนี้ยังไม่ได้เขี่ยแต่ว่า มันโชว์ละนี่ อันนี้ก็สวย ถือว่าเป็นดอกที่สวย ทุกคนพอเขี่ยก็จะเห็น นี่เห็ดดอกน้อยๆเห็ดดินดอกน้อยๆนี่ นะ นี่ นี่เห็ดขาไก่แบบ ไซส์ใหญ่พันธุ์ใหญ่ ดอกนี่งามขนาดเลยมึงนึกผมมึงนึกผม ดอกบักใหญ่ ฮะ <laughs> ว้ายเห็นใบเห็นปีกมันเฮียเห็นปีกมันซ้ำเลย เห็ดขาไก่อันนี้ก็ค่อนข้างจะไม่โตมากก็พอดีกลางๆก็สามารถเก็บได้จ้ะนี่เก็บได้พอสำ นี่นี่มัน น้อยอะไรก็บ่เอา มันก็หลาย น้อยหลายก็เก็บไม่ได้ เท่าที่ได้ โอ้น้ำน้ำ ที่เขาแป้งดอกใหญ่ขนาดดอกนี่ เพีย ข้าวแป้งดอกใหญ่ เห็นเห็ดอันนี้มาว่าจะเก็บเห็ด เนี่ยขาไก่เนี่ยแต่ว่ามันเล็ก แล้วมาเจออันนี้ นี่ไง เห็ดน้ำหมากเห็ดก่อแดง อีกดอกหนึ่ง นี่มันเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็มี ดอกเห็ดอยู่ตรงนี้นี่ งามๆได้ดอกนี้ก็ได้เด้อ ถือว่าเป็นดอกที่สมบูรณ์ค่ะ เขี่ยออกมา เมื่อกี้เขาเขี่ย จ้า อันนี้ก็หาเห็ด เดี๋ยวมันมันแรงเลย ได้กันที่ละดอกสองดอกนี่แหละ จอยแป๊บนึง นี่เห็ดเห็ดดินแป๊บนึงแป๊บนึงนี่ก็เห็ดดิน แป๊บเดียวเดียว เออ เห็ดข้าวแป้ง โดนฝนนิดนึง ไม่แก่แล้ว ดูข้างในยังน่าจะใช่ โอ้ย ฟาดคักคักคัก โอ้เยอะเลย ไข่ จะตัดแบบ มืออาชีพ โอ้ มืออาชีพมาก